ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเอ่อนิกนะฮะ ก็จะ มาพูดถึง Ninja สี่ร้อย คันนี้นะฮะ ที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ว่า ใช้งานมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ กับระยะเวลาก็สามปี น่าจะสามปีนะ หรืออาจจะสองปีกว่าๆ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าตั้งแต่ แรกๆเลยนะ เพราะว่ามี เพื่อนท่านหนึ่งขอมาว่าอยากจะให้ พูดถึงรถคันนี้หน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้งานความรู้สึก นะฮะต่างๆ ผมอาจจะพูดเสริมด้วยว่า อาจจะมี เอ่อเรื่องของการดูแลรักษานะฮะ แล้วก็รวมทั้งปัญหาต่างๆนะครับ ที่ ประสบพบเจอนะฮะสำหรับรถคันนี้นะนะครับ ก็ มีอย่างไรบ้างก็เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยก็จะพูดถึง รถคันนี้ในส่วนของ เอ่อ เรื่องสเปคพื้นฐานนะครับ เท่าที่ผมทราบนะฮะ คันนี้นะครับก็เป็นรถ Kawasaki Ninja สี่ร้อย นะฮะ ปี สองพันสิบแปด เอ บี เอส นะฮะ ก็เป็นโฉมแรก โฉมแรกเลยของ Ninja สี่ร้อย นะฮะ แรกทุกรุ่น นะครับ ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะฮะ อีก ซีซี เดียวก็ สี่ร้อย แล้ว <laughs> นะฮะ เป็น เครื่องยนต์สองลูกสูบนะฮะ สองลูกสูบเรียงข้อเหวี่ยง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ ก็คือ ลูกสูบตัวหนึ่งจะขึ้นบนสุด อีกลูกสูบหนึ่งจะอยู่ข้างล่างสุดนะครับ อ่ะ โอเค คร่าวๆนะฮะ แล้วก็ แรงม้าอยู่ที่ สี่สิบห้า แรงม้านะฮะ ที่ หนึ่งหมื่น รอบ ถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับ กลัวลื่นจัง ตรงนี้เป็น เป็นน้ำตะไคร่ นะฮะ โอเค ก็ มีอะไรอีกล่ะ แรงบิดถ้าจำไม่ผิด สามสิบแปด นิวตันเมตรนะฮะ ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ไม่ใช่สิ ที่ แปดพัน รอบนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ นะฮะ แต่เชื่อว่าเกือบถูกแล้วแหละนะครับ โอเค มาพูดถึงตัวรถคร่าวๆนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เครื่องยนต์เนาะ นะฮะ ดิสเบรกก็นี่นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมซูมให้นี่ แสงน้อยขออภัยนะนะครับ นี่ ดิสเบรกก็เป็นคาลิปเปอร์คู่นะฮะ นี่ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ข้างเดียวข้างขวา นะฮะ นี่ อ่ะนี่ดูกันนะครับ กล้องก็จะโฟกัสช้าหน่อยขออภัย โอเค พื้นฐานนะครับ พื้นฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือ หน้าจอก็เป็นอนาล็อกนะฮะ ผสมดิจิตอล วิ่งมาแล้ว สี่หมื่นสามพันห้าร้อย โลมั้ง โดยประมาณนะครับ ผมจำไม่ได้ แต่ สี่หมื่นสามพัน แน่นอน <laughs> อ่ะนะฮะ ส่วนอุปกรณ์นะครับ ก็มีกล่องซึ่งต้องติดต่างหากติดเองนะครับ นี่ ผมก็ติดเองหมดเลยนะฮะ นะครับ ส่วนท่อนี้ก็นะครับ เป็นสลิปออนนะฮะ กันดีดหลัง แล้วก็กันล้มนะฮะ จากงอใบ ข้างในก็เป็น โอ้โห กล้องไม่ยอมโฟกัสข้างใน <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เห็นอยู่ว่าเป็น อ่า อะไรนะ กาดหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ชิวหน้านะครับ ของ Speedy โอเค คร่าวๆก็ไม่มีอะไรครับ ฝั่งนี้ก็มีการล้มเหมือนกันนะฮะ อ่ะ หลังจากที่อวดของคร่าวๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงความรู้สึกวันแรกนะฮะ วันแรกที่ขับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าผมมีพื้นฐานการขับรถที่เป็นทรงสปอร์ตอย่างนี้มาอยู่บ้างนะครับ ก็คือ แอล เอส Honda Beat นะฮะ เค อาร์ อะไรประมาณนั้นในยุคนู้นนะครับ เอาละก็มาจับวันแรกผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมายเลยนะฮะ วันแรกก็ไปรับรถนะครับ เดี๋ยวให้เขาไปก่อน <laughs> เสียงดังนะฮะ โอเค ก็ไปรับรถแล้วก็ขี่ออกมาเลยครับ ก็ยังไม่มีความคุ้นชินเรื่องของการใช้กระจกนะฮะ การมองหลังนี่นะครับ อ่า การใช้ไฟเลี้ยวก็ยังเงอะเงอะงะอยู่นะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าผมมีพื้นฐานการขับก็จริงนะฮะ ที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ Beat เค อาร์ แอล เอส อะไรอย่างนั้นนะฮะ คือขับได้ครับ แต่ใช้คำว่าขับเป็นยังไม่ได้ ก็คือต้องมาเรียนรู้ใหม่หมดเลยนะฮะ อืม นี่ ไม่ว่าจะเป็นการมองกระจกนะครับ การควบคุมคันเร่งนะฮะ ซึ่งรถมันแรงขึ้น แล้วก็ไม่ได้จับมาหลายปีดีดักนะฮะ ก็อาจจะเหมือนขับใหม่เลยนะฮะ เพียงแค่รู้ระบบ เอ่อ ใช้สวิตช์ก็ยังเงอะเงอะงะงะนะฮะ ไฟเลี้ยวผิดบ้างนะครับ แต่มือไปโดนแต่บ้างนะครับ ประมาณนี้ ส่วนคันเกียร์ไม่ไม่ต้องห่วงฮะ ผมชินอยู่แล้วนะครับ ก็การควบคุมเรื่องของ เอ่อ น้ำหนักรถนะฮะ ซึ่ง Ninja สี่ร้อย มีน้ำหนักที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะฮะ กิโลกรัมนะครับ นะ ก็ ก็อาจจะเงอะเงอะงะหน่อยนะครับ จริงๆเป็นรถที่เบานะนะครับ ก็ต้องฝึก ฝึกความเคยชิน ฝึกความคุ้นชิน เข้าใจ เอ่อเรื่องของตัวรถก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมใช้เวลาประมาณสักสอง สองอาทิตย์นะฮะก็คุ้นชินแล้วนะครับ อืมหลังจากที่มีความรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับรถนะครับเรารู้เรารู้แรงบิดของรถแล้วเรา เราเข้าใจเรื่องของน้ำหนักองศาเลี้ยวอะไร เวลาเราซอกแซกในกรุงเทพรถติดนะฮะ ระยะเลี้ยวเท่าไหร่โอเคเราฝึกมาหมดแล้วนะครับรวมทั้งการเข็นด้วยนะครับการเข็นถอยที่ถูกต้องนะฮะผมก็ ผมก็เรียนรู้นะฮะมาจาก YouTube บ้างนะครับจากพี่ๆที่เอ่อเขามีประสบการณ์นะครับ ก็เรียนรู้มาเรื่อยๆก็ก็เข็นเป็นแล้วนะฮะ อืมเข็นได้เร็วเลยแหละตอนนี้นะเข็นคล่องเลยนะครับ โอเค อันนี้พูดถึง ช่วงแรกๆนะครับพอช่วงหลังๆมาผมก็ ผมก็ตามภาษาวัยรุ่นนะฮะทั่วๆไปนะครับ วัยรุ่นอาจจะตอนปลายหน่อย <laughs> นะฮะ ก็อาจจะมีเอ้ยเราอยากจะแต่งบ้างอย่างนี้นะครับก็ผมก็ไปหาแต่งนะครับผมก็ใส่ท่อมานะครับ ใส่ท่อ นะฮะ ก็แน่นอนครับเรื่องท่อมันมันบังคับกันไม่ได้ครับมันมันลั่นอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าคำว่าท่ออย่างนี้นะครับก็ ถามว่า ในความรู้สึกของผมนะครับมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะฮะก็ หลักๆแล้วนะครับหนึ่งเลยน้ำหนักเบานะฮะสองคือท่อเดิมผมจะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะ ซึ่งตอนนี้อาจจะมีรอยขีดข่วนไปบ้างนะครับเพราะว่าหลังจากที่ใช้ ท่อเดิมมาได้สักหกเดือนนะครับผมก็เปลี่ยนมาเป็นท่อนี้แล้วนะฮะ อ่ะก็คือท่อเดิมยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ อ่าคือสภาพใหม่แต่มีรอยบ้างแหละนะฮะเพราะว่าผมก็อาจจะมีพลาดนะครับไปโดน เวลาเลี้ยวขวาแต่ละทีเนี่ยเอออาจจะมีโดนท้ายรถกระบะเขานะฮะ แต่ส่วนใหญ่ที่โดนก็เป็นกันชนหมดเลยนะฮะซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรขอโทษขอโพยไปนะฮะตามภาษาครับใหม่ๆต้องมีพลาดอยู่แล้วนะฮะ อืมแต่ทุกวันนี้ก็เลี้ยวคล่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับมาที่ประโยชน์ของท่อนะฮะ ในความส่วนตัวของผมอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่คือน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ องศาเลี้ยวของเรา ก็จะเขาเรียกว่าไงนะแคบลงนะฮะคือแคบลงนี่คือได้เปรียบนะครับก็คือไม่ต้องใช้ พื้นที่กว้างในการเลี้ยวนะครับเพราะว่าท่อเดิมนี่จะจะใหญ่เลยแหละนะฮะทำให้เราต้องเผื่อระยะเลี้ยวด้วยนะครับ อ่ะอย่างที่สองก็คือ แต่เรื่องของเสียงนี่นะฮะ ก็เรียกว่า เอาความรู้สึกผมในกรุงเทพนะฮะ ถ้าท่อเงียบกับท่อดังที่ผมขับมานะ เวลาสมมติว่าเราขับในซอกรถติดใช่ไหมฮะเราอาจจะไม่ต้องใช้ความเร็วมากนะครับแต่เราถ้าเราถ้าเราใช้เกียร์ต่ำแล้วก็รอบสูงนี้ก็ จะช่วยได้นะครับช่วยได้ตรงที่ว่าเผู้ร่วมทางนี้เขาจะได้ยินเสียงเราก่อนนะแล้วเขาก็จะระวังนะครับ เออก็คือแบบเฮ้ยเสียงรถมอไซค์ดังๆอย่างนี้นะฮะเขาก็จะ เขาเรียกว่าจะเป็นจุดที่สนใจจุดที่สนใจก็คือว่าเขาเห็นแล้วเขาจะ เอ่อวางตัวยังไงนะครับคือ คือบางทีผมขับท่อเงียบนะฮะคือมาปุ๊บคือสมมติว่ารถยนต์ที่จอดอยู่ตามไฟแดง เอ่อหรือว่าตามถนนที่มันกำลังติดติดติดอยู่นะฮะ คือบางคนเขาไม่รู้เขา เขาไม่ได้ยินเขาไม่ทันเห็นนะฮะเขาก็เลี้ยวออกมาเลยนะครับเออซึ่งเราต้องเตรียมตัวเสมอนะครับว่า มันจะต้องมีรถเลี้ยวตลอดนะครับหรือว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งตัดหน้าตลอดคือเราต้องพร้อมที่จะหยุดรถตลอดนะฮะอ่า พอเป็นท่อเงียบนะเขาไม่ได้ยินนะฮะคือบางคนนะฮะบางคนบางคนนะนะครับ แต่พอเป็นท่อดังนะฮะ เราอาจจะขับช้าๆแต่ว่าใช้รอบสูงหน่อยนะครับสัก สี่พัน ห้าพัน รอบนะครับ หกพัน รอบโอเคนะฮะถ้าเกิด เจ็ดพัน จะดังเกินไปนะฮะ อาจจะทำให้เขาหนวกหูนะฮะ ซึ่งปกติท่อพวกนี้ก็หนวกหูอยู่แล้วพูดไปพูดมากล้องผมก็ต่ำลงนะ <laughs> โทษทีอ่ะนะครับ ก็ ความรู้สึกอาจจะยาวหน่อยนะครับขอให้ทนฟังหน่อยนะนะฮะ นั่นแหละก็ คำว่าก็เยอะเหลือเกิน เขาก็จะได้ยินเสียงท่อแล้วเขาก็จะ สังเกตเห็นเรานะฮะอืมพูดง่ายๆก็คือเฮ้ยรถมามอไซค์เสียงดัง มอไซค์แน่เลยเออระวังอย่าเพิ่งออกไปนะครับประมาณนี้ นะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับมีแค่นั้นแหละประโยชน์ของท่อนะฮะ เออ อ่ะโอเคนั่นคือช่วงเวลาที่ผมเพิ่งได้ไปเปลี่ยนท่อมานะฮะ ความรู้สึกที่ รู้สึกได้หลังจากที่ใส่ท่อดังนะครับ มันมีจุดลดเสียงอยู่นะฮะแต่จุดลดเสียง ไอ้น็อต จุกลดเสียงน่ะมันหายนะครับซึ่งเป็นเบอร์ที่ผมไม่สามารถหาได้นะครับ <laughs> ก็เลยต้องใส่อย่างนี้ไปนะฮะ โอเคนะครับ ก็ ช่วงนั้นหกเดือนเนาะพอผ่านไปปีหนึ่งนะครับ ผมก็เกิดอุบัติเหตุนะฮะ อุบัติเหตุซึ่งในช่อง YouTube เก่าของผมก็โดนลบไปแล้วนะฮะ ซึ่งถ่ายไว้อยู่นะครับก็คือผมก็ซอกแซกในรถติดนี่แหละนะฮะแต่เผอิญเผอิญวันนั้นผม อาจจะขับเร็วแต่ว่าใช้เกียร์สูงทำให้ท่อมันเงียบก็เลยมีมอไซค์คันหนึ่งออกมาจากหน้ารถนะฮะ ออกมาทางซ้ายนะครับก็คือผมวิ่งอยู่ แถวแถวเลน เลนกลางนะคือถนนมีสามเลนใช่ไหมเออผมวิ่งเลนกลางแต่ว่าเยื้องไปทางขวานะครับ อ่าก็มีเขาก็ออกมาก็จ๊ะเอ๋พอดีก็ปังเข้านะฮะแต่ผมไม่เป็นไรนะครับรถรถก็ รถก็ไม่มีอะไรแตกนะฮะก็จะมีแค่ในส่วนของเฟรมนะฮะ เออไม่ใช่เฟรมสิเขาเรียกอะไรนะเปลือกนะฮะเนี่ย ตรงพวกแฟริ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็แตกไปนะฮะ เออผมก็จัดการเปลี่ยนนะครับเป็นหมื่นอ่ะบอกเลย ดีหน่อยที่รถมีประกันนะครับ แล้วก็ตรงท้ายนี่ก็แตกนะฮะ น่าจะฝั่งฝั่งไหนฝั่งฝั่งซ้ายมั้งนะฮะ แต่นี่ผมเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่ยกชุดเลยนี่นะ เปลี่ยนใหม่นี่ก็คือว่าของจากศูนย์นะฮะ ศูนย์เรียวโมโตสปอร์ต นะครับ ให้เขาประเมินให้ว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ แฟริ่งหน้ากากก็เปลี่ยนเช่นกันนะครับ ไม่มีอะไรฮะ ก็เป็นบทเรียนเลยครับว่าโอเคเราต้องเราต้องรอบคอบกว่านี้นะฮะ เกิดอุบัติเหตุไม่ต้องโทษใครครับผม โทษไปก็ไม่ได้อะไรนะ เราควรจะนึกถึงว่า ในครั้งต่อไปเราจะทำยังไงดีให้ตัวเองปลอดภัยที่สุดนะครับ ให้นึกเท่านั้นพอนะฮะ อ่ะ หลังจากที่ขับไป ได้สักสองปีผมก็มีโอกาสได้เดินทางไกลนะครับ ตรงนี้จะเป็นการทดสอบตัวเองเลยว่า เราเหมาะสมกับรถคันนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ วิ่งในกรุงเทพมันก็แป๊บๆมันก็หยุดนะฮะ แล้วก็จะมีอยู่แค่อิริยาบถเดิมๆนะฮะ อ่า แป๊บๆหยุดแป๊บๆหยุดนะครับ แต่วิ่งทางไกลนี่คือจะทำให้เรารู้จักกับรถคันนี้มากขึ้นนะครับ อ่า ผมก็ขับทางไกลนะฮะ ระยะทาง จากจากกรุงเทพเนี่ยจากตึกนี้นะฮะไปยโสธรเลยนะครับ ระยะทางหกร้อยกิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ก็ ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ผมผมก็มีขับช้าขับเร็วบ้างตามสไตล์นะฮะ แล้วแต่อารมณ์ เอาล่ะนะฮะ ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ได้เดินทางไกลมานะครับ เดินทางไกลผม พูดถึงตัวรถแล้วผมมีความรู้สึกว่า แม้แม้แม้ว่า Ninja สี่ร้อย คันนี้นะฮะจะมีแฮนด์ กับระดับเบาะที่ยังคงสูงอยู่นะฮะ เห็นไหม คำว่าแฮนด์นี่คือสูงกว่าเบาะพอสมควรนะฮะ นะ แต่ผมเดินทางไกลนะฮะ เดินเดินทางไกลเรื่อยๆเรื่อยๆนี่จะรู้สึกว่า เอ้ยทุกอย่างมันทุกอย่างมันโอเคนะนะครับ ทุกอย่างมันโอเค แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ ที่ผมจะแย่หน่อยก็คือเรื่องของ ต้นคอนะฮะ ก็คือท้ายทอยนี่จะปวดนะฮะปวดเพราะว่ามันเป็นลักษณะรถลักษณะหมอบนะก็ ก็อาจจะแย่หน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับพักพักจอดพักจอดพักดื่มน้ำนะฮะเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวหายครับผมไม่มีอะไร ก็หมั่นที่เช็คตัวเองเสมอนะครับรถมันไปไหวอยู่แล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถ เล็กๆนะฮะนี่ฟีโน่หรือจะเป็น เวฟอะไรนะฮะมันไปได้หมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ารถไม่ไหวนะฮะแต่คนน่ะจะไหวหรือเปล่านะครับให้คิดตรงนี้ดีกว่านะฮะ แต่ที่รถมันไหวนี่คือรถต้องพร้อมนะนะครับ อ่านะฮะสภาพสมบูรณ์นะครับ จะเหมาะสมที่สุดเลยนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรครับผมเดินทางไกลแรง จังหวะช้าก็ไปได้ดีนะฮะไม่กินน้ำมันมากนะครับผมบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าไม่กินน้ำมันมากนี่คือ แบบไหนเป็นตัวเลขยังไงนะฮะ ผมบอกแค่ว่า ผมรู้สึกว่ามันประหยัดประหยัดกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะฮะสำหรับการเดินทางไกล แรงบิด เร่งแซงนะฮะการ การเชนเกียร์การอะไร แม่นะครับผมว่าผมว่ามันเหมาะเลยนะครับสำหรับ สำหรับคนที่แบบไม่ได้บ้าพลังบิดอะไรมาก นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่าเอ่อ Ninja สี่ร้อยสำหรับผมนี่รู้สึกว่ายังไม่พอนะฮะ คำยังคำว่ายังไม่พอก็คือ มันยังมีอยู่ช่วงคาบเกี่ยวที่แบบว่าเฮ้ย เราจะอัพ ซี ซี ไปเล่นหกร้อยก็ได้ หรือจะใช้อย่างนี้ต่อไปก็ได้นะฮะ อืมนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมนะครับถามว่าทำไมคือหนึ่งก็คือว่า โอเคนะฮะแรงบิดมันเหลือๆอยู่นะครับ แต่ว่าเขาเรียกต้องว่ากิเลสนะฮะกิเลสกิเลสจะอัพก็ได้นะฮะอยากอัพอยู่แต่ว่า แบบอืมเว้นไว้ก่อนอย่างนี้นะฮะขับอย่างนี้ก็ได้อยู่เพราะว่าผมมี ภรรยาซ้อนด้วยนะฮะ อ่า นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหานะครับรถคันนี้แรงบิดสบายๆนะฮะแล้วก็มีบรรทุกหนักนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีความรู้สึก ที่อยากอัพซีซีมาจากเหตุที่ผมเดินทางไกลนะครับ ผมอยากจะได้แบบอารมณ์ที่แบบว่า วิ่งสักร้อยหนึ่งนะฮะแต่ว่าเราสามารถใช้เกียร์ที่ ที่เกียร์ไม่สูงมากแล้วก็รอบไม่เยอะนะฮะ รถคันนี้ ถ้าพูดถึงเกียร์ห้านะครับอยู่สัก หกพัน รอบ จะวิ่งได้จะวิ่งได้ประมาณสักเก้าสิบนะฮะโดยประมาณนะเก้าสิบอาจจะบวกลบหน่อยนะครับ ส่วน ส่วนวิ่งหนึ่งร้อยนะฮะหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบสัก หกพัน เนี่ย นะฮะเครื่องไม่เค้นเลยกำลังพอดีเลยนะฮะ ไม่เค้นเลยวิ่งรู้รู้สึกว่าเครื่องทำงานสบายมากนะครับแล้วก็ อัตราการบริโภคน้ำมันนะฮะเฉลี่ย เฉลี่ยที่หน้าปัดเรือนไมล์นะจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ซึ่งถือว่าประหยัดเลยนะครับประหยัดเลยแต่บิดเกินกว่านั้นมันก็จะอาจจะ วูบลงหน่อยนะครับอ่าผมคิดว่าเรื่องนี้กล่อง อี ซี ยู มันจัดการได้ดีอยู่แล้วนะครับณปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะครับณปัจจุบัน ปัญหาที่เจอนะฮะ ปัญหาที่เจอ รู้สึกว่าจะมาเจอเอาช่วงสัก สัก สามหมื่น โลนะฮะ ไม่ใช่ สามหมื่น โลสิ เอ่อ สัก สัก สามหมื่นห้า สามหมื่นหก ประมาณนี้นะครับ อ่า ที่เจอก็คือ เอ่อ น้ำมันเครื่องแห้งเร็วนะฮะ <laughs> นะครับ แต่มันก็ไม่ได้เร็วมากหรอก คือเอาว่ามันเร็วกว่าเมื่อก่อนนะฮะ เพราะตอนนี้รถผมมันก็วิ่งเยอะแล้วนะ แน่นอนฮะ มันก็ไม่ได้สดใหม่เหมือนแต่ก่อน นะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะฮะ แต่เราก็ต้องหมั่นตรวจเช็คตรวจสอบอะไรดีๆนะครับ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ต้องเรียกว่าปัญหาตามการใช้งานตามปกติเสียมากกว่านะครับ ก็คือ บางทีนะฮะ โดนน้ำเยอะๆนี่นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะขึ้นไฟโชว์เตือนรูปเครื่องยนต์นะครับ อาจจะเป็นเซ็นเซอร์พวกน้ำเข้าท่ออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะฮะ แต่ไม่มีอะไรครับ เราก็เอารถเข้าไปศูนย์ฮะ ไปให้เขาเช็คนะฮะ ถ้าโค้ดมันผิดโค้ดมัน error อะไรเขาก็แก้ไขให้ครับ ซึ่ง ไม่มีอะไรร้ายแรงนะครับ แนะนำว่าขึ้นโค้ดขึ้นเตือนอะไรนะฮะ ปรึกษาศูนย์เขาดีกว่านะครับ อืม ติดต่อถามเขาว่าขึ้นโค้ดอย่างนี้ทำยังไงอะไรยังไงนะฮะ ถ้าเขาบอกให้เอาไปศูนย์ก็เอาไปเถอะครับนะฮะ เอาไปให้ศูนย์เขาเช็คดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้มีประวัติการเช็คการบันทึกว่า เอ้ยมาบริการ เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะ อย่างนี้นะฮะ รถคันนี้อย่างนี้มีประวัติไว้จะดีกว่านะครับ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หลังจากที่ก่อนที่ผมจะเช็คระยะ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ก่อนเลยนะฮะ ก่อนสักหนึ่งเดือนได้นะครับ รถของผมมีอาการ วูบเหมือนจะดับนะครับ ก็ อาการก็คือว่าสมมติว่าเรา เดินเบานะฮะ ไม่ใช่เดินเบาสิ สมมติว่าเราขับมาแล้วนะครับ ขับมาปุ๊บ แล้วเรากำคลัตช์นะฮะ แบบว่าไม่แบบว่า ไม่เบิ้ลคันเร่งนะ กำคลัตช์แล้วปล่อยคันเร่งนะฮะ สักพักหนึ่งรอบจะค่อยๆตก ปกติแล้วรอบเดินเบาของรถคันนี้จะอยู่ที่สัก หนึ่งพันสามร้อย นะฮะ ไม่ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ ไม่ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะ ซึ่งอันนี้จะ ซึ่งอันนี้ก็คือปกติของรถผมนะฮะ ศูนย์เขาบอกว่า หนึ่งพันสามร้อย กับ หนึ่งพันสองร้อย อ่ะ คือปกตินะฮะ แล้วก็รอบรถผมตอนนั้นนะ มันก็จะต่ำลงเรื่อยๆนะ ตอนที่ผมเจอปัญหานะ เนี่ยต่ำลงพอเก้าร้อยปุ๊บดับเลยนะฮะ คือต่ำกว่าพันอ่ะ ดับปึ๊บเลย นะฮะ ผมต้องคอยเบิ้ลคันเร่งบ่อยๆ หรือไม่ก็กรอคันเร่งไว้ให้รอบมันดีดขึ้นนะฮะ อ่า แล้วก็ แม้กระทั่งตอนที่เราเข้าเกียร์ว่างนะฮะ เข้าเกียร์ว่างจอดไฟแดงอะไรอย่างนี้นะครับ ดับนะฮะ รอบตกรอบตกดับ ผมต้องกอคันเร่งเสมอ ผมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ผมก็ปรึกษาศูนย์เรียโมโตไว้นะฮะ ศูนย์เรียโมโตบอกว่า อืมเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ให้เอารถมาเช็คดีกว่านะครับ ให้ช่างเขารื้อดู น่าจะได้คำตอบอะไรที่มันเที่ยงตรงมากกว่า นะฮะจากนั้น ระหว่างที่ ผมบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับ ผมก็ไปสอบถามกับพี่ๆนะฮะพี่ๆที่รู้จัก ที่เขามีรถเอ่อพวก มอไซค์ซีซีเยอะอะไรอย่างนี้นะฮะเขาก็บอกว่าเอ้ยกล่อง อี ซี ยู หรือเปล่าวะ นะฮะกล่อง อี ซี ยู เอออะไรอย่างนี้หรือเปล่า น้ำเข้าหรือเปล่า ตากแดดตากฝนลุยน้ำเปล่าผมบอก ผมบอกว่าอุ้ยมันทำทุกอย่างเลยพี่ <laughs> มันลุยน้ำหมดเลยอ่ะนะฮะ จากนั้นก็ หาเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตนะครับ ปรากฏว่ามีคนเจอเหมือนกันนะครับ ที่เป็นทั้ง Ninja สี่ร้อย แล้วก็เป็น Ninja สามร้อย นะฮะ หลายคนก็บอกว่า เออ น้ำมันหรือเปล่าวะ อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ผมก็เฮ้ยผมเติม เก้าสิบห้า มาตลอดนะนะฮะ เติม เก้าสิบห้า แล้วก็เบนซิน ซึ่งเบนซินน้อยมาก เบนซินแบบเบนซินจ๋าๆนะฮะ เออ ผมก็เติม เก้าสิบห้า มาตลอดนะ ไม่เคยเติม เก้าสิบเอ็ด หรือว่าเติมอะไรอย่างอื่นเลยนะฮะ ก็เลยตัดเรื่องประเด็นน้ำมันไปนะครับ อืมก็ไม่ก็แบบผมผมก็ยังงงๆเลย หรือว่าจะเป็นกล่อง อี ซี ยู อย่างที่เขาว่าวะนะรุ่นพี่ก็ถามว่าเฮ้ยก่อนขับรถน่ะเออได้วอร์มเครื่องไหมนะฮะผมบอกว่าผมวอร์มนะ วอร์มนะหนึ่งนาทีสองนาทีนะฮะหรืออาจจะเร็วสุดก็อ่ะสามสิบนาทีเฮ้ยสามสิบวินาทีนะฮะประมาณนี้ โอเคนะฮะพอเข้าศูนย์ปุ๊บนะฮะ ไปเช็คระยะ เขาบอกว่าลิ้นเร่งสกปรกนะฮะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้รถดับนะแต่เขาเช็คเบื้องต้นเขาบอกว่าไม่มีอะไรนะนะแต่บอกว่าลิ้นเร่งสก ลิ้นเร่งสกปรกแค่นั้นเองผมก็เลย อ่าบอกว่าเงินมีแค่นี้เช็คระยะก่อนแล้วกันนะฮะ จากนั้นก็ ค่อยมาวันใหม่นะครับ พอผมไปล้างลิ้นเร่งเสร็จแค่นั้นแหละนะฮะ รถกลับมาปกติเลยนะฮะก็คือ กำคลัตช์แล้วไม่ดับแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งอาการที่ว่านี่คือนานๆทีจะเจอนะครับ เอาว่า สมมติว่าเราวิ่งสิบครั้งใช่ไหม หนึ่งในสิบอ่ะเออโอกาสหนึ่งในสิบแล้วกันที่มันจะดับนะครับแต่ว่าวิธีการแก้ของผมนะฮะ สมมติว่าเอ๊ะมันดับบ่อยดับแล้วสตาร์ทใหม่ดับแล้วสตาร์ทใหม่นี่ไม่ดีกับแบตเตอรี่เลยนะฮะซึ่ง แบตเตอรี่มันจะแย่เอานะฮะ ผมใช้วิธี ที่แก้ชั่วคราวได้ก็คือว่าสมมติว่าเอ้ยอาการรถเหมือนจะวูบวูบอาการมันมาแล้วนะครับ ผมจะปิดเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ปิดสวิตช์กุญแจแล้วเปิดใหม่เพื่อให้กล่อง อี ซี ยู มันทำงานใหม่นะฮะจากนั้นก็หายเลยนะครับ อาการหายเลยครับก็ ต้องรอว่ามันจะเป็นอีกหรือเปล่านะครับแต่หลังจากที่ล้างลิ้นเร่งล้างลิ้นเร่งอย่างที่ผมได้กล่าวไปก็ อาการนั้นไม่มาแล้วฮะอาการหายไปเลยนะครับปัญหาก็มีแค่นี้นะฮะ ก็รถนี้มีความนิ่งนะครับ มี aerodynamic ที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ก่อนก่อนผมติดกล่องนะนะครับ การลุยน้ำนะฮะ การลุยน้ำผมเคยลุยน้ำที่ความลึกขนาดครึ่งล้อหน้านะฮะ เกือบถึงปั๊มดิสเบรกบนน่ะ เนี่ย เกือบถึงปั๊มดิสเบรกนะฮะ นี่นี่ นี่ เอ้ยไม่ใช่ปั๊มดิเขาเรียกอะไรคาลิเปอร์คาลิเปอร์นะฮะ นะฮะ เกือบถึงตรงนั้นอ่ะ ลึกมากนะครับ ปรากฏว่ารถนิ่งนะฮะ แล้วก็มีแรงบิดเหลือๆด้วยนะฮะ เพราะว่าท่อมันอยู่สูง เนี่ยมันมันมันแบบมันไม่จมน้ำนะครับ อ่านะฮะ แล้วก็นิ่งนะครับ อืม โต้ลมได้ดีนะ แล้วก็แหวกลมได้ดีด้วย สำหรับสำหรับที่น้ำหนักขนาดนี้นะครับ เรียกว่าเขาออกแบบมาดีเลยนะฮะ แต่พอติดกล่องเข้าไปนะครับ ก็ จะ aerodynamic ก็จะสูญเสียไปนะครับ คืออากาศพลศาสตร์ การแหวกลมก็อาจจะเป๋ๆนะฮะ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ปรับตัวกับมันนะฮะ อืม ถามว่าติดกล่องแล้วบรรทุกของหรือว่าไม่หรือว่าไม่บรรทุกของเป็นอย่างไรนะครับ อาการล้อหน้าลอยๆนะฮะ ก็จะมีแล้วก็ แฮนด์ก็จะสะบัดง่ายขึ้นนะครับ มันเหมือนกับบอกว่าเฮ้ยถ้าเราติดกล่องเนี่ยเราห้ามขับเร็วนะนะครับ เพราะว่าโอกาสที่แฮนด์สะบัดจะมีสูงนะครับ แต่ผมไม่ใส่กันสะบัดเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้ขับเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมขับแค่ว่าเออ นะครับ พอถึงปลายทางก็พอแล้วนะฮะ ส่วนกันดีดนะครับ ปัญหาของกันดีดจะมีเรื่องของการ น็อตตรงเนี้ยชอบคลายนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นเช็คบ่อยๆนะฮะหมั่นตรวจสอบบ่อยๆ แล้วก็ ในส่วนของ กันดีดตรงนี้ก็ต้องเช็คบ่อยๆนะครับ อย่าให้มันหลุด อย่าให้มันคลอนนะฮะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรื่องของน้ำมันเบรกก็ถ้าจำไม่ผิดจะเปลี่ยนทุก ทุกเท่าไหร่นะ ทุกหมื่นสองกิโลเมตรมั้งนะฮะ ซึ่งศูนย์เขาจะจัดการเปลี่ยนให้ นะ นี่ครับหลักๆไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละนะครับ รถผมก็ไม่ได้ล้างอะไรนะฮะ วิ่งแบบ วิ่งแบบใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ได้แต่งสวยนะฮะ เออแล้วก็ ลักษณะการขับขี่ก็อาจจะมี มีกระชากบ้าง มีเร็วบ้าง มีช้าบ้าง ช้าก็ช้าเลย เร็วก็เร็วเลยนะฮะ ซึ่ง เร็วนี่คืออาจจะเร่งรีบจำเป็นนะฮะ เรียกว่าถ้าจำเป็นถึงจะขับเร็วนะฮะ ไม่จำเป็นไม่ขับเร็ว ทำเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนขับช้าก็อยู่ที่สักหกสิบเจ็ดสิบนะฮะ เอ่อแปดสิบก็เต็มที่ เร็วก็เร็วไปเลยนะฮะ ร้อยสี่สิบ ร้อยยี่สิบ หรือร้อยหนึ่งนะฮะ ท่านั้นก็ถือว่าเร็วแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูวิดีโอที่ผมขับขี่นะฮะ จะสังเกตว่าน้อยมากที่ผมจะใช้ความเร็วสักร้อยหรือว่า หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ <laughs> ซึ่งมันเร็วเกินไปสำหรับในเมืองนะฮะ อันตราย แล้วก็ผมมักจะใช้ ที่มันแบบโล่งจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อนร่วมทางวิ่งกัน เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วเราวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย ไม่ใช่นะครับ อันตรายเกินไปนะฮะ ผมก็ต้องดูด้วยว่ามันโล่งไหม เพื่อนร่วมทางใช้ความเร็วเท่าไหร่กันนะฮะ เราก็จะเพิ่มไปตามความเหมาะสม นะฮะ เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะ เข้าใจนะฮะ แล้วก็ เข้าถึงกับคำพูดที่ผมได้สาธยายไป นะ ก็ มีอะไรก็สอบถามได้นะฮะ อ๋อ ผมลืมบอกไปว่า รถคันนี้อายุสอง เอ่อ ได้ ได้สักสองปีผมก็เปลี่ยนยางนะฮะ เนื่องจากว่า ยางมันหมดแล้ว <laughs> นะครับ ยางมันเสื่อมสภาพแล้ว ใช้เยอะ โอเคนะครับ ก็ มีอะไรอีก มีเรื่องของเบาะ นะฮะ ถ้านั่งก็โอเคนะ กล้องไหวๆหน่อยขออภัยนะครับ มันไม่ใช่ GoPro ถ่ายนะ มันเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เบาะก็ นั่งสบายดีครับ สบายดี ไม่ได้แบบสบายจ๋าเหมือนรถออโต้นะฮะ <laughs> ครับผม มันก็คือรถสปอร์ตนั่นแหละ มันก็จะ กระด้างกระด้างหน่อยนะครับ แต่สำหรับรถสปอร์ตก็ถือว่ากลางๆนะฮะ อาจจะค่อนข้างนุ่มหน่อย ส่วนเบาะคนท้ายก็ลำบากเหมือนเดิมนะ ตามสไตล์ แต่ภรรยาผมก็นั่งได้ครับ ท้องห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนยังนั่งได้นะฮะ แต่หลังจากนั้นไม่ให้นั่งแล้วนะครับ <laughs> ท้องใหญ่เกินไปอันตรายนะฮะ โอเคนะครับ ไปพบกันใหม่สำหรับวิดีโอหน้านะฮะ วิดีโอนี้ ผมกับ Ninja สี่ร้อย คันนี้ ลาไปก่อนนะครับ ไว้อยากชมเมื่อไหร่ค่อย พิมพ์บอกกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ